นี่มานอนเล่นหน้าร้านเขาจะปิดร้านแล้ววันนี้ มาตอนจะปิดร้านเนี่ยระวังนะคะ เขาชอบเล่นนิ้วนะถ้าเอานิ้วไปแหย่เขานะเขานึกว่าของเล่นนะ เขาไล่ฮับและ
ไปไหน
ไล่ฮับและ
ไปทางนู้น
กินหมดแล้วยัง
กินต่อ
กินอีกแล้ว กินแล้วก็กินอีกกินอีกก็กินแล้ว กินตลอดเวลาเลยนะ ดูสิกลมป๊อกแล้วเนี่ยไม่มีเอวแล้ว ตัวกลมทั้งตัวเลย กินหม่ำๆเมื่อกี้แม่เขาก็น่าจะกินแล้วแน่เลย อิ่มกันหมดแล้วอันนี้ พอดีเลยเราก็กำลังจะปิดร้านนะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ไม่ได้มาไม่ได้
ต้องมาเร็วๆหน่อยเพราะว่าพี่ไอเดียเขาเลิกตอนเย็น ใครลูก มาร์ทเหรอ
หมา
หมามา โอ้ไม่เป็นไร น้องแมวสู้ได้โอเคระวังด้วยนะ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวออกไปนะเห็นแล้วจ้องกันแล้วอ๋ออยู่ตั้งไกลอยู่ไม่เป็นไร โอเค
เริ่มไม่ไกลแล้วอ่ะ
อ่ะบายวันนี้เอาเราเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก มาแล้วมาพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะครับ โอเคนะ มาหรือว่าจะกินมานี่มากินของพี่กังนี่มาเร็ว แมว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  เห็นหมาเห็นหมา หมาข้ามถนนไปแล้วนู่น หมาเขาอยู่ตั้งไกลไม่เป็นไรนะ เอ้ามาอีกไหมมาเร็ว มา จ้องจ้อง จ้องหมาเหรอ ไม่เป็นไรครับหมาเขาอยู่อีกฟากหนึ่งนู่น อยู่คนละฟากแล้วไม่เป็นไร อ่ะมาป๊าม้าจะปิดร้านแล้ว หม่ำตรงนี้นะ ไม่กล้าหม่ำเหรอ หม่ำเลย อ่ะเราก็เตรียมตัวปิดร้านกันนะถ้างั้น อ๋อตัวนู้นก็มีหมาอีกหนึ่งตัวอีกหมามีหลายตัวจัง มาอีกตัวหนึ่งแล้ว แม่แมวก็เลยหันไปหันมา หันไปหันมาตลอด แต่ไม่เป็นไรน้องแมวเขา รู้ว่าจะต้องไปทางไหน นี่แต่แม่แมวเนี่ยแม่แมวเขาไม่กลัวนะกับหมานะเขาไล่หมาได้นะ นี่เดี๋ยวแม่แมวก็ไปขู่ให้นะจ้องละจ้องละ จ้องละจ้อง ดูจ้องดูจ้องดูจ้อง หมาเดินผ่านจ้องเลย จ้องใหญ่เลยหมาไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมาไปแล้วอ่ะกินต่อกินต่อ กินเลย เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะถ้าอย่างนั้น งั้นเราก็ ปิดร้านได้แล้ว แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่นะวันนี้ก็แยกย้าย ต่างคนก็ต่างไปนอน อ่ะกินกินรีบกิน อ่ะโอเค นู่น กังฟู ไปนอนบนรังน้ำแข็งแล้ว ตรงนี้อากาศเย็นสบาย เนาะชมวิวชมวิวปลอดภัย
อ้วนไหม
อ้วนมาก อ้วนเกินไปแล้ว ต้องลดน้ำหนักด้วย
ดูตรงไหน
น้ำหนักอุ้ยระวังนะลูก รังน้ำแข็ง
ไม่ไม่ถูก
มันจะคว่ำได้ ระวังด้วยนะ
นี่น้องกันกำลังเต้นหันมาดูให้เรา
อืม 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 เฮ้ กังว่ากำลังอิ่มๆอยู่ง่วงนอน
สวัสดี
อ่า
น่ารักนะ นี่น้องมีบัวลอยหลายเม็ดเลย
ใช่
บัวลอยน้ำกะทิน้องเลี้ยงบัวลอยด้วยนี่บัวลอยน้ำ
เออ เป็นลายจุดจุดจุดเหมือนท้องเขาอะ พุงเยอะพุงเยอะ
อ้วนไปกว่าฝ่ามือหนูอีกอะ
ใช่พุงเขาใหญ่กว่ามื
ไม่ไหวแล้ว
อพี่เดียละ พุงใหญ่
ตอนนั้นพุงแค่นี้เอง
แม่ก็อิ่มแล้วแม่จะเดินมากินน้ำแล้วสงสัย อืม อ่ะ อ่ะแม่กลับบ้านแล้วไปพาลูกกลับบ้านด้วย
การรอต่อ
ไป อ่ะไปพวกเราก็เข้าบ้านกันวันนี้นะ ค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเย็นๆพี่เดียเลิกเรียนกว่าจะกลับมา อ่ะ จะหลับแล้วจะหลับแล้วขืนนั่งนานตรงนี้หลับแน่นอนเพราะลมเย็นพัดสบายเนี่ยเนาะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเขาหลับตรงนี้แล้วเรากลับเข้าบ้านแล้วเขาไม่รู้ว่านอนอยู่ตัวเดียวตรงนี้แหละ
แม่ก็บอกบ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะ
ตกใจเลย อ่ะแม่ก็รอจะกลับบ้านอยู่นุ แม่ก็รอจะกลับบ้านแล้วไป
ฮะ
หลับปุ๋ยแล้ว หลับปุ๋ยแล้ว
ไปแล้ว
แม่จะกลับแล้วไปมานอนตรงนี้ไม่ได้อ้าวเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเข้าบ้านก่อนไม่ฉะนั้นเขาหลับตรงนี้แน่นอน
แม่ไปแล้วนะ
โอเคนะ
แม่กลับบ้านนะ
อ่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ อ่ะโอเคค่ะอ่ะบาย โอ้โหไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ระวังนะหนูแม่เขาเดินจะกลับบ้านแล้ว เอาไปส่งที่แม่เขาเลยตรงนั้นแหละ อ่ะไปพวกเราก็เข้าบ้านเร็ว เรารีบเข้าบ้านโอเค